เป็นสัตว์
นั่งลงนี่สิไปไกลแล้วก็หมูเป็นตาสักกันตัดข้อแม่มันถิ่มโลก
คอยเฮ็ดคอย
นั่งลง
กลับมา
มาไหนจะนั่งบ่ถือนั่งไหม นั่งลงตายแล้วมันจะ
ตายแล้วเป็นแบบนี้นี่
นั่งลงโอ้ย
หัวคนที่บอกห้าอีบอจะเป็นสัตว์ แม่ โอ้ย
นั่งลงเจ้นั่งลง
ปาดสิคอยก้อย
ปาดแล้วเอานั่งมาดินั่งลงสิตาย
จะเป็นสัตว์
กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุขคนยินดีต้อนรับสู่สู่สาวบาทนะพี่น้องโอ้ยมืดบ่มีแสงจ้า ล่าสุด มาหาเบิ่งหมอลำพี่น้อง เออ เนาะ อยู่หลังเวทีพี่น้องเอ้ยล่าสุดอยู่หลังเวทีจ้า ทางหน้าคนหลายแหง มาเบิ่งหมอลำน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หลังเวทีจ้า ทางหน้าคนเต็มแล้วก็ สิพยายามทยอยไปเบิ่งทางหน้าเอาพี่น้อง เออคันว่าสิได้ใด พอขึ้นไปเต้นน้ำแล้วบ่พี่น้องหรือแนวใดเนาะ ไปไป ดีจ้าพี่น้องจ้ามากับทีมงานจ้า เออ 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 โอ้ย โอ้ย ไปจ้าพี่น้อง โอ้จักสิได้ลงหรือเปล่าพี่น้อง อย่าติดลิขสิทธิ์เด้ หนาห้านจ้าพี่น้องเออหลังบ่แม่นหนานะหลัง เออ หลัง ข้าเจ้ากำลังแต่งโตว บลูจ้า โหแต่ว่าหลังเนาะ เออ และ ย่างไปเลยได้ย่างไปเลยได้ ย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ยย่างไปแล้ว เอา โอ้ย่างไปแล้วจ้า
ของคอนเสิร์ตทำการอะไรไป
เจ๊ตุ๋ยย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าไปโลเด้อ เจ้าสิย่างขึ้นบ่เจ้าสิขึ้นห้านบ่ไม่ใหญ่
ขึ้นรถขึ้นรถ
เจ้าสิขึ้นห้านบ่
โอ้ย
เออ
ขึ้นรถคนดังนี่
<laughs> คนดังเสียง ดังแต่เสียงเฮ้ย ดังแต่เสียงจ้า ยาวยาวไม่ใช่ยาว ไปจ้า เฮ้ย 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 คอยบอกกล้ายองรถจ้านะยองรถมากับเอื้อจ้าพี่น้องจ้าสบายดีจ้าโอ้ยเหลื่อมดี เหลื่อมไพ่แง่ตาพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางเพิ่นกำลังมาย่อง ข้างเวทีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แดนเซอร์หมอลำเขาเจ้ากำลังสิขึ้นจ้ะ ไปดาหารบ่ไปย้ายไปดาหารบน โพดว่าเพิ่นม่วนพี่น้องเออ เออ แม่นางวงพงม่วนจ้าเพิ่นม่วนจ้าเจ้าสิยับเข้าไปซ้ายเจ้าสิยับเข้าไปซ้ายแม่ใหญ่ เจ้าสิไปซ้าย
น้ำพระเอกแต่ว่า
เออเจ้าสิไปซ้ายเจ้าคือยับเข่ายับเข่าแท้บ่
ข่อยยังว่าทำไมแต่งหน้าเนาะ
เอ้าเจ้าพายุยังไม่ย้ายในสายสุดจะดี
ข่อยสิพามาสู้ก็ยังไม่มาเข่าข่อย
เออ
เอาพิเศษที่สุดแล้วพี่น้องบ้านเฮาชาวบ้าน
<laughs>
พี่น้องบ้านเฮา
เออมันมืดนะแว่นเจ้านั่นแล้ว
เอามาดิลูกค้าพอที่ว่าเขามาขอบจะเป็น
ขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วจ้า โอ้ย สุดสีแดง ใส่สีแดงแล้วมีพลังเดินมีแรงเดินจ้า
คารังคือจังหากพ่อ ตา บัดนี้ ทีมง่ายเป็นผีโตใดเสียใจเจ้า ไอ เคยสัมผัส ขาวหาหากันใหม่ๆ ความดีที่ สาวไอ เจ้าบ่เสียลายสันบ่ เจ้าเคยเรียนรู้
อาจจะพี่น้องจ้าข้างเวทีจ้า
ชัดสิบายนุ่มข่อยเอาเงินมาก่อนนะกันยัดใส่นุ่มพร้อม อันนี้ก็โอแมนตัวนี้ผู้ยิ่งคือกัน อากอบมุกขอบใจเด้ออีแม่นวลข่อยมาตะวันน้องให้ แม่นบ่แม่ โอ้มาตะนากะล่าเนาะ ไปว่าโอพิษแต่เด้เนาะ น้องให้นักกะล่าเนาะแม่เนาะ เออบุญน้องให้ด้วยวันที่31พอกัน พี่น้องเอ้ยนักตั้งแต่ข่อยเอาลูกเอาผัวเอาก็พ่อบ้านกอกแล้วก็เปิดห้างเสริมสวยให้ข่อยได้
ตอนนี้ก็เบิ้งตลกคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่แต่ข้างเวทีจ้าเพราะว่า
พ่อบ้านกอกข่อยแล้วว่าเราเป็นคนมือแล้วก็เปิดห้างเสริมสวยข่อยมือนี่หนักกับเจเพิ่นมาเสียมาเหตุผมจักว่าไปตายใช้เจก็ได้
ข้างหน้าเต็มหมดแล้วเนาะ
ยุคใส่วุฒิเจก็ตายแล้วว่า เจไว้เจ ดูสิตายตอนนี้ แม่ใส่หัวกับพวกผิวไป
ฮะ อัด YouTube
ดูเป็นชายนี่เป็นคนบ้านนอกบอกมา ฉันก็ไม่ว่าแต่จะมาเรียกคุณละนะ
ผู้ใดปล่อยแม่ขึ้นไปที่ไฟมาเนี่ย
โอ้ย อีห่ากินซีนมึงจะโกนเจ๊จะไหนมึงจะปล่อยไก่ง่วงออกมา
อีหากินตับกินปอดมันกูก็เอิ้นว่าไก่ง่วงคือกันนั่นแหละ
โอ้ยผู้ให้จะสิกระช่างกล้าเกิดน้ำเขาเนาะ จะติดตอดกูเนาะ
กูก็เกิดมาแต่โดนๆแล้วนะเพราะว่าคนจบคนงามก็เกิดมาจากที่นี่แหละบ้านคึมสว่างนี่แหละสาวตา เนี่ยพ่อบ้านใจ โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณนะคุณแม่
เอา
ที่มากินมาทานน้ำ
โอ้ย สมควรอยู่แล้วบางหนาก็ผีนี่
กำลังออกจากธาตุ
ป๊าด อันนี้ที่เมียน้อยพ่อบ้านมันขึ้นสว่างอะนะ
แม่เดียว
พ่อบ้านไหน
อ่ะพ่อบ้านใจนะตัว
ไว้ ก็แต่ว่าพ่อบ้านกอบ
คำคูณคำคูณเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
แน่ ได้ งามยัดใส่นุ่มหรือมาดูบัด
โอ้ยจะแม่นศาสตร์งัดเนาะ แม่สิงัดหลายเด้อพ่อใหญ่พี่จะห้าบายของข่อยแง่ใหญ่กว่าเก่า
โอ้
เอามาหยำข้าวหอมเน่าๆ
เจ้
เอา
อันเจ้านี่โทรหาใครวะ
ห้าสักวันนี้
โอ้
โอ้ย
คันว่าเจ้าสมัยผมอีกเล็กกะนั่งลงก่อนขอสิเบิ่งผมจะมันเป็นตาเหตุบ่มันเป็นตาสาบ่
จะแม่นศาสตร์จะของห่านสามารถจะแม่นศาสตร์
นั่งลงนี่สิไปไกลแล้วก็หมูเป็นตาสาก็ตัดข้อแม่มันถิ่มโลก
โอ้ยคอยเฮ็ดคอยทำ
นั่งลง
เจ้าสามารถเฮ็ดสิ
มาไหนจะนั่งบ่ถือนั่งไหม นั่งลงนี่เอาตายแล้วมันจะไป
ตายแล้วเป็นแบบนี้นี่
นั่งลงโอ้ย
หัวก็สิบ่ห้าอีบ่ จะแม่นศาสตร์ แน่ โอ้ย
นั่งลงเจ้นั่งลง
ปาดให้ข่อยก่อน
ตัดแล้วเอานั่งมาดินั่งลงนี่สิตายจริง
จะแม่นศาสตร์
เบิ่งเจ๊ไข่ผมน่ะนะ
ว่าเฮ็ดจับจบโอ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้โอ้
ไม่นาง แปลอุปกรณ์ก่อน
โอ้ แต่แม่นศาสตร์สร้างเหตุผมหรือว่ามันสิอีสังแท้ๆสามารถเป็นแต่ไม่แห้งนะ ว่าแบบห้าอันนี้ก็เสพเลยอยู่
มึงใส่มานั่งมึงกะนั่งถ้ามึงไม่ผมนะมึงหนีเขาท่
ห่วย กูกับมาอีผมนั่นแหละเขาหักเตะกูก็กระมวนเลยอยู่
มึงมาเป็นอย่างในมือกูนี่
เอายีซะบ่นั่น
ปีเอ๊ะ
โอ้
ดูดิ โอ้ย
ว่าอีหามึงเอ้ย มันเป็นจะเป็นของขายของน้ำนะ
ไปเข้าห้องน้ำเอามาตา โอ้ยเจ้าหลงต้องกินมัน
โอ้สมาเมนแก
นั่งลงก่อนนั่งลง
สมาว่าโตเตะโตเตนกูนี่
นั่งลงก่อนเจ๊ก่อนจะเฮ็ดให้ก่อนจะทาแป้งแต่งตัวเจ้างามๆโอ้ย
ไม่ไหวเนี่ยกูให้เจ็บท้อง
อยากเบิดซ่า ก็จะแต่งหน้าไปสิกบ
โอ้ย
แต่งงานหยังก่อนนี่
กงานโยมนี่แหละควายนี่แหละเป็นเจ้าภาพเนี่ย แล้วเลยตัว
แล้วละเจ๊แล้วแล้ว
ว้าย
เอาเงี้ยแมนบัดนี้
ว้ายจะเป็นศาสตร์ผัวขอส่งสีลืมเลยนะ <laughs> บอกเคยเข้าห้านเสริมสวยจะเตียว
เจ๊ ยังท่าสิตียังท่าโสบ
ว่าเสีย หาทางเอ้ย
ยังลงก่อน
ลิปสติกมึงสันบอน่ะ
เออ
โอ้ยแต่เกิดได้ไงมากบอกเคยเห็นลิปสติกป่านนี่จากเธอ โพดอีพออีแม่ลิปสติก
เงี้ยแอนเบิ้งอี ไม่ยัง
เอ้า
เป็นยังก่อนเดี๋ยวนี้
แต่งหน้าให้กูสันบอนี่
เอาจะหามาแต่งสิไปงานศพหาดา
เอาอยู่ซ้ายแล้ว มันไปทางไหนไปทางไหนแล้วเออมันมาเออมันมา
มันอยู่นั่นเจ้าหาดา
บาดนีเลยกูสิเข้า ผัวกูสิหายกันครับ
เจ๊ คือใส่เงินบ่นี่
กูบ่หายมึงดอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะไม่จะใส่โอนกัน
อีหยังก่อน
มึงแต่งหนายกูคือผีนี่
สิหายหรือบ่หาย
กูบ่หาย
มึงจะหายกูหรือบ่หาย
บ่หาย
หายบ่หาย
บ่หาย
อาร์ต หากินหัวมึงอุ้ยบ้านน่ะเป็นเมียพ่อบ้านใจ บ้านครึ่งสว่าง
ล่าสุดไฟดับพี่น้องไฟดับจ้าไม่เป็นตายคอรอพี่น้องเสียงหาย เสียงหายจ้า คนเบิ่งกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลวงลายคนแหงจ้า เรียบร้อยบันเทิงศิลป์พี่น้อง
มันย่านข่อยบ่เนาะ
มันย่านเจ้าไม่ไง
โอ้ข่อยว่าสิทาลิปสติกอยู่ค่ะ
น่ะเจ้าคือบอกมาทานำเขา
ข่อยว่าสิยืมมาทาอยู่
เออ
ข่อยว่าไปไว้ก่อน
เนาะเจ้าบ่อยากมีผมแน่บ่
บ่
เออ
ผมข่อยบ่ได้ยาว
เออ
ข่อยว่าอยากไปยืมลิปสติกอยู่
เออเนาะล่าสุดดับจ้า ดับจ้า แสดงต่อบ่ได้ต้องมาเบิ่งแม่นางโคงของเราก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งหมอลำไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะตอนนี้คือไฟดับจ้า ขัดข้องฉุกเฉินเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคนฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะที่ข้างหมอลำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมอลำจ้านาเรือเมาๆอยู่ว่ามันแสงปีปอบพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง